สวัสดีทุกคนครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะพูดถึงกับทุกคนที่เคย all in กับการเทรด ถ้าใครเคย all in การเทรด ได้โปรดฟังคลิปนี้นะครับ ต้องบอกว่าตัวบาสนะครับ ก็เคยเป็นคนหนึ่งที่หลงผิด เข้าใจคำว่า all in เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูก มันเป็นสิ่งที่บอกว่า เฮ้ยทำเนี่ยน่าจะรวยเร็ว รวยเร็วครับ แต่ก็จนเร็วเช่นกัน แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาทำความเข้าใจก่อนว่าคำว่า all in เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และข้อดีข้อเสียเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามานั่งไล่กันนะฮะว่าแต่ละข้อเนี่ยมันเป็นยังไง การ all in ครับ จริงๆต้องบอกว่ามันก็คือคำว่าการทุ่มสุดตัวนั่นแหละ มันมาจากใช้คำว่าในเนี้ยมันใช้ได้กับหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ แต่ถ้าพูดเรื่องการเทรดเนี่ยมันคือการที่ว่าสมมุติเรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเราเอาก้อนเนี้ยมานั่งใส่ให้หมดในช็อตเดียว เอาให้หมด หมดคือรวย แพ้คือจน มันคือแค่นี้ มันคือแค่นี้เลย ข้อดีของมันเนี่ยโอเค เงินโตไวครับ โตไวมากๆนะ ถูกทางเนี่ยอาจจะทำให้จากเงินที่แบบอาจจะมีแค่แบบหลักร้อยเหรียญกระโดดไปพันกระโดดไปหมื่นเลยก็ได้ แต่ถ้ามันผิดทางนะครับ ขอแค่ครั้งเดียวเงินหมด และส่วนตัวบาสเคยมาแล้วกับสิ่งนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่ากันต่อในท้ายคลิป ข้อเสียเนี่ยมันเป็นยังไง ต้องบอกกันว่าอย่างที่บอกไปมันคือหมดตัว แต่วันนี้บาสคงมานั่งไล่ไปข้อๆแล้วครับ แต่ขอเล่าจากประสบการณ์ตรงๆเลยว่า กูเคยโดนมาแล้ว มันเป็นยังไง เรื่องเนี้ยเขา all in เนี่ยมันเกิดจากครั้งแรกสุดเมื่อประมาณ 4 ปีก่อน จริงๆ 4 ปีครึ่ง เพราะตอนนั้นเริ่มเทรดมาแล้วประมาณครึ่งปีนะ ช็อตนั้นเป็นช็อตที่ครั้งแรกเลยมั้ง ที่เข้าใจเขาว่าพอร์ตแตก ตัวบาสเคยเติมไปทั้งหมด 6,000 เหรียญ เพราะโปรโมชั่นของทางโบรกเกอร์ที่เคยเทรดในการเทรดเอา iPhone ในสมัยก่อน ในตอนนู้น แต่เราไม่มีความรู้เลย เข้าใจว่า เฮ้ย กูเนี่ยเทรดไปเนี่ยยังไงมันก็รวยเว้ย ไม่ต้องมี SL เทรดไปเรื่อยๆ 6,000 เหรียญมันก็ค่อยลงมาฮะ ลงมาลงมาลงมาจนต้องใช้คำว่าก็แทนที่มันจะรวยขึ้นกูจนลงว่ะ จาก 6,000 เหลือไม่ถึง100เหรียญฟังไม่ผิดจากประมาณเกือบ 200,000 อะเหลือไม่ถึง 3,000 บาท ไอตอนนั้นถามว่าเดือดร้อนการเงินไหมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เพราะว่าส่วนตัวคือทำธุรกิจไปด้วยนะครับ แต่ประเด็นคืออย่างนี้เว้ย คือไอตอนนั้นน่ะมันรู้สึกว่าเออไหนๆก็ไหนๆแล้วแม่งเหลือแค่นี้ว่ะทำไงดี ก็ทำสิ่งที่ทุกคนทำอะคือ all in เป็นไงรู้ไหมไอ้ไม่ถึง100อะตัวกูเนี่ยก็เทรดกลับมาเป็นหลักพันได้เว้ยภายในเวลาแค่1เดือน แต่แล้วไอ้ตรงเนี้ยมันก็แตกภายในเวลาแค่ไม่ถึงวันแล้วมันเป็นงั้นวะต้องบอกไงครับก็ all in นั่นแหละตลอด1เดือนมาโชคดีพอดีตลาดมันให้เว้ยแต่ไอ้ช็อตสุดท้ายอะเราดันไม่โชคดีไงเราโชคร้ายโชคดีโชคร้ายใครจะรู้ไอ้ตอนนั้นน่ะที่ผ่านมาบวกยับพอเขาลบครั้งเดียวจะเหลือเหรอวะไม่เหลือครับไปหมดเลยและนั่นเป็นการ all in ครั้งแรกแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ครั้งที่หนักที่สุดที่เคยเจอไม่รู้ว่าใครเคยฟังถึงจุดเนี้ยเคยไหม all in จนต้องขายทรัพย์สินตัวกูตัวบาสเห็นแบบเนี้ยใช่ป่ะเคย all in จนขายทรัพย์สินจากคนคนหนึ่งที่ตอนนั้นใส่ Rolex Green Hand ราคาประมาณ 500,000 ขายทิ้งจากคนหนึ่งที่ไม่เคยมีหนี้ได้โปรดกู้สินเชื่อเพื่อจะมาเทรดและยอดไม่ใช่น้อยๆเว้ยหมดไปเป็นล้านและถามว่า เออทำไมถึงทำอย่างนั้นตอบตรงเลยปะก็กูอยากรวย วันนี้เรามาฟังถึงตรงเนี้ยอยากรวยกันใช่ปะแต่เอาตรงครับ all in ไม่ใช่ทางที่ดีเว้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไอ้เงินตรงนั้นอะที่กู้มาคิดว่าเดี๋ยวพอร์ตใหญ่คิดป่ะเคยคิดป่ะเดี๋ยวพอร์ตใหญ่กดไปเยอะๆหลอตน้อยๆเดี๋ยวพอร์ตกูก็โตแต่ อารมณ์มนุษย์เราเว้ยมันเป็นสิ่งที่มันเกินคำว่าอยากรู้อะวันนี้เราอารมณ์ดีใครจะไปรู้พรุ่งนี้อารมณ์เสียอาจจะทะเลาะกับแฟนอาจจะทำอะไรสักอย่างมาแล้วหงุดหงิดแล้วมันมีส่งผลการเทรดพลังงานวันนั้นไม่ดีเละใช่มันเป็นและมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอเว้ยและตอนนั้นน่ะใช่แตกยับไม่เหลือเลยแตกแล้วเติมอีกแตกแล้วเติมอีกจนสุดท้ายตั้งสติได้ตอนที่ไม่มีอะไรเหลือแล้วแล้วกว่าจะกลับมาได้ใช้เวลาตั้งหลายปีและในตอนนั้นน่ะถ้าเลือกได้ต้องบอกตรงว่าต้องขอบคุณเหตุการณ์นั้นนะเลยทำให้มีคลิปนี้เลยอยากจะบอกคนทุกคนที่เคย all in ว่าวันนี้ครับถ้าคิดจะ all in คิดดีๆเว้ยเราไม่รู้หรอกว่ามันจะได้หรือเสียแต่ที่มันเสียถ้ามันเละขึ้นมาชีวิตรับได้หรือเปล่าไม่ใช่แบบเอ้ย <coughs> เงินเนี้ยเสียได้เว้ยเสียได้จริงเหรอวะเจอมานะตอนนั้นแล้วไม่ค่อยจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะอะไรเราเข้ามาตลาดนี้เพื่อจะรวยไม่ใช่เหรอ และถ้าจะรวยเนี่ยทำไมเราไม่รวยแบบถูกวิธีอะเรามาถูกสอนผิดๆว่า all in แล้วจะรวยกี่คนวะที่ all in แล้วรวยหรือรวยวันนี้จนวันหน้าเห็นไหมตรงๆเลยชัดๆเลยนะถ้าคิดจะ all in อยู่ใครฟังคลิปเนี้ยเงินเล็กเป็นเงินใหญ่ได้ไหมทำได้ส่วนตัวทำมาหลายรอบแล้วแต่กูไม่ได้ all in ชีวิตไงกูเลิก all in ชีวิตไปแล้วกู manage เงินส่วนหนึ่งเข้ามาแล้วค่อยเทรดและ all in ก้อนนี้ management ก้อนนี้คือจบการ management มีตั้งหลายแบบ risk management risk management เนี่ยคือการบริหารความเสี่ยงถ้าเข้ามาเทรดแล้วยังไม่รู้จักการบริหารความเสี่ยงไปเรียนครับไปทำความเข้าใจใหม่มันมีการบริหารความเสี่ยงหลายแบบมากการบริหารความเสี่ยงโดยการทั้งพอร์ตเลยการบริหารความเสี่ยงโดยการที่มีเอาเงินก้อนนึงแล้วใช้ RR เนี่ยการบริหารก้อนนึงเนี่ยแล้วใช้ RR เนี่ยในการที่จะบริหารอาจจะทีละ 10% ทีละ 5% พอร์ตมันก็โตได้เว้ยแต่มันจะช้าหน่อยแต่มันโตแน่ก็เลือกเอาใครฟังคลิปนี้มึงตรงนี้แล้วอ่ะเลือกเอานะว่าจะ all in และรวยไวและจนไวด้วย หรือจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถอยู่ในตลาดนี้ได้ยาวๆและทำให้เนี่ยเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งหรือเป็นรายได้หลักในอนาคตและมีอิสรภาพทางการเงินนั่นไม่ใช่เป้าหมายที่วันนี้เข้ามาฟังคลิปผมหรอกถ้าเป็นอย่างหลังฟังดีๆและกลับไปฟังแต่ต้นคลิปว่าวันนี้ถ้าคุณเคย all in กับการเทรดโปรดฟังคลิปนี้ครับเพราะนี่คือคำตอบของการ all in ถ้าไม่อยากหมดตัวถ้าไม่อยากสูญเสียสิ่งที่เรียกมากกว่าเงินคือเวลาที่เสียไปคนรอบข้างความรู้สึกความมั่นใจสูญเสียตัวตนเลิก all in เพราะมันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่คุณอยู่ในตลาดนี้ก็ได้เว้ยมันไม่ใช่ทุกคนที่แบบมั่นใจว่าตัวเองจะกลับมาได้มันไม่ใช่ทุกคนเว้ยที่จะกลับมาได้ฟังกูดีๆมันเป็นอย่างนั้นเพื่อนผมหลายคนเลิกเทรดเพราะ all in แต่ผมจะเป็นคนหนึ่งที่อยู่ได้เพราะเข้าใจว่าไงและทำให้พอร์ตโตได้อย่างเสถียรและนี่ คือสารที่ผมอยากจะบอกทุกคนที่เคย all in ครับ ผมก็เคยเป็นคนนั้น เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น หลังจากนี้ถ้าคุณได้ฟังคลิปนี้แล้ว ได้โปรดเลิก all in และกลับมาใช้สติใช้ปัญญาและเดินไปข้างหน้าอย่างมีระบบ นักเทรดที่ดีต้องมีการจดสถิติ ต้องมีการดู Data หลังบ้านว่าเราจะเทรดด้วย setup ไหน ด้วย win rate เท่าไหร่ ด้วย RR เท่าไหร่เสมอ ไม่ใช่ all in ไปเรื่อย วันนี้คุณมีล้านคุณหมดล้าน วันนี้คุณหมด 10 ล้านคุณหมด 10 ล้านเว้ย หลายคนมาปรึกษาบาสเป็นอย่างนั้น และผมไม่เอ่ยชื่อ เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ผมบอกเลยมันมีครับ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าตัวเองมีตังค์เยอะ แล้วจะเอาตัวรอดตลาดนี้ได้ มีเท่าไหร่ก็หมดครับ ผมฟันธง เพราะฉะนั้นครับ ฟังมาตรงนี้ ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่ผมเล่าวันนี้หรือพูดจากใจวันนี้ มันมีประโยชน์ ได้โปรดคอมเมนต์นะครับว่าวันนี้คุณฟังคลิปนี้แล้ว คุณรู้สึกยังไง หรือได้ข้อคิดอะไรบ้าง มาแชร์กันครับ ให้กับทุกคนที่อยากที่จะประสบความสำเร็จในการเทรด ผมก็เป็นกำลังใจให้ และอยากให้ทุกคนครับ ที่วันนี้อยากจะเติบโตการเทรดพัฒนาการเทรดเนาะก็อยากให้ฝากติดตามนะครับ ช่องนี้ Subscribe ครับ กดไลค์กดแชร์นะ เป็นกำลังใจให้กับบาสในคลิปต่อๆไปด้วย ก็สำคัญนะครับที่อยากจะปรึกษาการเทรดเรียนคลาสเรียนนะครับ หรือว่าติดตั้งเครื่องมือช่วยเทรดเนี่ยก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันในช่องทางติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับตัวบาสก็อาจจะขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใน EP หน้าครับ วันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันครับ